ตัวนี้เป็นน้ำอะไรนะครับ
น้ำมะขามค่ะน้ำ
มีหมูแดงมีกุ้งแล้วก็มี หมูหมักนะครับ ตัวนี้เป็นหมูแดงนะครับธรรมดา40 บาทนะครับ
แม่หอยทอดกุ้งสดจ้า
พาทุกคนนะครับมาดูร้านผัดไทยนะครับ ผมที่ถนนคนเดิน กรมหลวงนะครับชุมพรนะครับ ร้าน ป้าไก่ผัดไทยนะครับ
นั่งได้เลยค่ะพี่ มีผัดไทยวุ้นเส้น นี่ค่ะ เดี๋ยวสั่งกลับบ้านเลย
ตัวนี้เป็นน้ำอะไรนะครับ
น้ำมะขามค่ะน้ำมะขามเต้าเจี้ยว
น้ำมะขามเต้าเจี้ยวนะครับ
ลองเอาเก้าอี้มาให้ ลงไปไอ้นั้นตัวนั้น
ก็คือ เราจะผัดเส้นไว้เนาะถ้าลูกค้ามาสั่งเราถึงจะทำให้
ได้ แล้วก็เอาลงกระทะเอาน้ำใส่รอบ
นี่ครับผม
มาทั้งหมดกี่ห่อนะ
ตอนนี้ก็ผัดเส้นไว้ก่อนนะครับ
แต่ วุ้นเจ พี่โต้มีวุ้นด้วยนะ พี่โต้มีวุ้นหนึ่งห่อ โต๊ะหก โต๊ะหก โต๊ะหกมีวุ้นหนึ่งห่อ นี่เลยจ้ะ
อยู่ในกระทะนี้ประมาณกี่ชุดครับ
ประมาณไม่ถึง10ห่อ
ไม่ถึง10ห่อนะ
ค่ะยายถึงไม่เคยถึงสักที
ครับ
<laughs> ตักมือ
เพราะว่าให้เยอะใช่ไหมครับตักเพลินเนาะ
ใช่ตักมือเติมมาก
แต่ว่าก็ทำไวมากนะครับทุกคนลูกค้ามาเยอะก็ทำทันนะครับ นี่ครับ นี่มาดูฮะ มีหมูแดงมีกุ้งแล้วก็มี หมูหมักนะครับ ตัวนี้เป็นหมูแดงนะครับธรรมดา40 บาทนะครับ นะครับผม
สั่งลงเลยลูก
นี่ครับผมผัดไทยนะครับฉ่ำๆเลยนะฮะ ร้านนี้เป็นร้านเก่าแก่นะครับผมเจ้าเก่าในตำนานเลยนะครับที่ ถนนกรมหลวงชุมพรนะครับ ขายตอนเย็นนะครับ ขายถึงประมาณกี่ทุ่มครับ
ประมาณ 4 ทุ่มค่ะ
ประมาณ4 ทุ่มนะครับทุกคน ราคาเริ่มต้น40 บาทเนาะ
ได้
ถ้าเป็นหมูแดงนี่เท่าไหร่นะฮะ
40จ้ะ
40 บาทนะครับ
หมูแดง40หมูหมัก50รวมมิตร60กุ้งสดก็60ต่อด้วย ต่อด้วย ต่อด้วยวุ้นเส้นเหรอ
ที่จริงต้องตักได้10 ชุดนะครับแต่ว่าไม่ถึง
ไม่ถึง
ชุดแรกผ่านไป4ชุดนี้ได้3
7
เป็น 7ที่จริง
ประมาณ7 8 ห่อเต็มที่
ต้องได้10ใช่ไหมฮะถึงจะได้กำไร <laughs> แต่ว่าให้เยอะนะตักเพิ่มไปหน่อยนะฮะ
มือเติบมาก
ดูครับทุกคนนะครับในราคา40 บาท
อันนี้รวม
แบบ เครื่องจุกๆเลยถ้าเป็นรวมนี่ก็
อัน นี้รวม 60
60 บาทนะครับ
รวมแล้วก็กุ้งใช่ไหม ฮะ นั่นน่ะรวมอันนั้นน่ะรวมแล้วใส่ แล้วก็วุ้นเส้น4 ห่อ
นี่ครับผม นี่ครับผมก็เป็นบรรยากาศนะครับผมที่ถนนกรมหลวงชุมพรนะครับผมร้านนี้นะฮะร้าน ผัดไทย ถนนกรมหลวงนะครับผมขายยาวนานมากกว่า40 ปีนะครับร้านป้าไก่นะครับทุกคน